มีปีเตอร์เคาท์วอร์ดเพาเดิร์กเคาท์
เฮ้ย เฮ้ย นี่แรปนะ
<laughs>
เอางี้นี่คือรายการคูลิลลี่หรือเปล่ากูอยากรู้
ดูปากนะคะ
เออชอบใครเขาออกหมดเลยอะ
เอองั้นก็ควรจะรู้ตัวเลย
ก็จำได้ว่าตอนย้ายมาจากเฟเยนูร์ดเนี่ยเหมือนทำประตูเยอะเป็นดาวซัลโวแล้วคิดว่าเฮ้ยมาอยู่ลิเวอร์พูลมันจะต้องเปรี้ยงป้างโอ้โหไม่ยิงเลย
เฮียโยนก็ไปได้ด้วย
แต่วิ่งอย่างเดียวได้เรื่องใจได้เรื่องใจได้เรื่องใจ
ฝากถึงแฟนลิเวอร์พูลพี่ยักษ์ครับปีหน้า
ไม่ต้องคิดอะไรครับ กลับมาดูกันต่อคล็อป เวอร์ชัน สองจุดศูนย์
อ่า
มันกลับมาแล้ว
มาดูกัน ว่าทีมเราที่มีเดิร์กเขาสลับมาเล่นด้วยผลงานจะเป็นยังไงถ้าเดี๋ยวผมจะเล่นตรงไหนแบกทีมไหม รีซอร์ดูไว้ สวัสดีนะฮะแหมวันนี้ เมื่อกี้เห็นไปแล้วนะฮะผมใส่เสื้อบอล ใส่เสื้ออารีฟุตบอลนะครับวันนี้เนี่ยฮะผมจะพามาเจอกับนักเตะซึ่งเป็นตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ นั่นก็คือเดิร์กคอยไคเขาชื่อเขาออกเสียงยังไงวันนี้ต้องรู้แน่นะฮะอ่ะวันนี้เดิร์กเขานะครับมาเยือนเมืองไทยและงานนี้มีชื่อว่าเตะบอลกับเขาอ่ะเตะบอลกับใคร เตะบอลกับเขา <laughs> เดี๋ยววันนี้ฮะผมจะมีโอกาสได้ลงไปเตะบอลกับเดิร์กเขานะฮะแล้วก็จริงๆมีอินฟลูเอนเซอร์มีพี่ๆเซเลบริตี้หลายคนมาร่วมงานในวันนี้วันนี้งานสนุกแน่นอนนะครับซึ่งเดิร์กเขาอยู่ข้างในแล้วเห็นว่าสัมพงสัมภาษณ์อยู่แล้วเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยเอางี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานก่อนว่างานวันนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วก็จะสนุกขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วลุยครับไป นี่ อันนี้ก็เป็น backdrop นะฮะใครที่มางานนี้เนี่ยนะฮะ ถ่ายรูปนี่ backdrop เตะบอลกับเขานะฮะ อาริฟุตบอลและก็ Adidas นะครับที่เป็นแม่งานหลักในวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในไหมฮะข้างในเนี่ยก็จะมีบรรดาพี่ๆหลายๆคนมาแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูว่ามีใครมาบ้างไปพูดคุยเขากันหน่อยไป มา อ่าเราเจอแรปเปอร์นะฮะ บอลจักรพันธ์ไว้
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาเหรอ
นี่
กำลังกันอันนี้
เพิ่งมา
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาถึงเลยครับครับผมเพิ่งมาถึง
มามามาอยู่นะ โอ้นี่อยู่กับ
ครับ
สองศิลปินชื่อดังนะฮะ
เฮ้ยศิลปินเลยเหรอ
ปอนพีฮอตเนี่ยถือว่าเป็นศิลปินดาวรุ่งอันนี้อ่าพี่แจ้เดนุพล
ไม่ใช่ ไก่จ๋าป่ะพี่แจ้ร้องไก่จ๋าป่ะ
ใช่ ไก่แบ้อะไรอะไร
โอเค
นี่วันนี้บอลมา
ครับผม
ก็ในนามพรีเซนเตอร์ของอารีฟุตบอลด้วย
ครับผม
เมื่อกี้เราได้เจอใกล้ๆกันแล้วตื่นเต้นไหม
เดินเฉียวๆไปแล้ว ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นจริงๆเฮ้ยมึงให้กูพูดด้วยดิ
เฮ้ยเดิร์กเขานี่เรา ไม่น่าจะเคยมาที่ไทย
ฮะ
เคยมาไทยยัง
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งครับแล้วการที่เราได้เจอนักฟุตบอลระดับโลกเนี่ยมันมันไม่ได้ว่าเจอกันง่ายๆ
ครับ
นะครับถ้าไม่ได้ไปเดินแถวพัดพงอะไร
ไอ้เหี้ย
<laughs> ก็ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับก็เป็น
สมัยตอนลิเวอร์พูลนี่ก็เอาจริงก็เป็นตัวความหวังของทีมนะตอนย้ายมา
ใช่ครับ แล้วก็ตัวที่แบบทุ่มเทมาสุดๆแล้วให้กับลิเวอร์พูลวิ่งไม่มีหมดนะครับ
อ่า ตอนมาตอนแรกถามบอลจักรพันธ์ในฐานะที่เก่งภาษาอังกฤษ
ครับ ครับผม
เดิร์กไคคอยเขา ออกเสียงอะไรตอนแรก
จริง ๆ มันจะมีสำเนียงของของภาษา
Dutch
ดัชด้วย
อ่ะ
แต่ถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็เดิร์กเดิร์กควิตปะ
อืม
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
ไม่
คือคืออ่ะ K U Y T
ถ้าอ่านถ้าอ่านตาม อ่า
อันนี้อยู่ทางไหนพี่ส่วนใหญ่จะอยู่
เดิร์กควิต
เคย
แต่ถ้าถ้าแล้วถ้าดัชอ่ะ
ไม่รู้ ดัชเดิร์กคอยต์
นี่
อืม
อ๋อ
แต่คุณ
แต่คนภาคคนไทยก็อ่าคอยตัวทีไง
คุณต้องมีหางเสียง อ่าตัวที
เดิร์กเขาเนี่ย
เดิร์กเขา
แต่
ผมก็ไม่
ปีเตอร์
ณณวันนี้เป็นเดิร์
เห็นว่าจะอ่านว่าเขาตรงไหนนะ
อันนี้ไหมมีปีเตอร์เขาวอร์ดเพาเดิร์กเขา
กเขานะ เฮ้ย
มี
เฮ้ยนี่แรปนะ
<laughs> ไปไง
เดิร์กเดิร์กเขาเดิร์กเขา
เดิร์กเขาไม่แต่ช่วงหลังก็เป็นเขา
ไม่ถ้ามีโอกาสวันนี้อยากถามเขาไหม
อ๋อแรกๆพี่บรรยายก็จะเป็นไค
แต่เขาก็เคยพูดนะ
ว่า
เขาบอกว่าจะเขาก็ได้จะคอยก็ได้แล้วแต่
ไม่เอาก็ได้สิเอาแบบจริงๆ
หรือว่าวันนี้เรา
ไม่ตัวเขาเป็นคนพูดนะ
อ่ะถ้าอย่างพี่ชื่อท็อปอย่างเงี้ย
หรือว่าวันนี้เราคานปริศนาไหมพี่
ฮะ
จะท็อปหรือท็อปหรืออะไรอ่ะก็ต้องสักอย่างสิ
อ๋ออ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าฝรั่งออกก็จะออกเป็นท็อป
ท็อป ท็อป
อ่า
ใช่
แต่จริงๆแล้วเราท็อป
ผมว่าคล้าย
แต่ถ้าสำเนียงไทยก็ท็อป
ผมว่าวันนี้เราไปถามเขาดีกว่าไหมพี่
ท็อป
ๆเอาไหม
น้องแบบจริงจังเลย
แล้วเราก็มีลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์นะ
เออเออ
ใช่โอ้ยคนนี้อยู่
อัมสเตอร์ดัมเนี่ยยังเป็น member อยู่เลย
ใช่ใช่ยังยังยังอยู่ครับแต่ว่าเจ๊งไปแล้วไปแล้วครับ
ใช่ป่ะ
โอ้โหแล้วดำ
แล้ว member ค้างอยู่หมื่นกว่าบาทโอ้
รถติดไว้ อืม
โห
เสียดายชิบเป่งเลยอ่ะอย่างปอนเนี่ยเห็นไหม
พีฮอตเดนี่เป็นแฟนลิเวอร์พูล
ถ้าถ้า ถ้าปอนเนี่ยภาษาอังกฤษ
พร
พร
พรอ่าน้องพร
พร
พาวป่ะพาว
ไม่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 พอ
เงินเงินสกุลเงินอ่ะ
พร P O R N พรแล้วก็ซ้ำพาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเขาไม่ใช่อย่างนั้น P O N D ใช่ไหม
พีโอเอ็น ดี พร
พร
พรดึ
อ่า
แต่ถ้าบ้านเราก็ปอนใช่ไหมมันอยู่ที่สำเนียง accent ว่าจะออกแบบไหน
อืม
อยู่ที่จังหวัดไหนด้วยอะไรเงี้ย
เอางี้นี่คือรายการคูลิลลี่หรือเปล่ากูอยากรู้
<laughs> ดูปากนะคะ
ปอนเชียร์ลิเวอร์พูลนานยัง
เออ
ก็ต้องเชียร์ฟาวเลอร์ครับตอนแรกชอบเด็กตั้งแต่เด็กแล้ว
เหมือนกันเลย
เอาเหรอเริ่มจากเฮียเริ่มจากเชียร์ฟอลเลอร์เหรอไม่
ฟาวเลอร์ฟาวเลอร์
อ๋อชอบ
ไม่ตอนนั้นเป็นหวัดพอดี
อ๋อเออ
ใช่ใช่ก็ชอบเขาก็ตอนนั้นดูดูตอนที่เขาท่านี้แหละ
ฟาวเลอร์
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่า
เอเวอร์ตัน
อ๋อครับ
อ่าตรง type เราเลยหรือเราชอบอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ศิลปิน
เออ
อ๋อ
ศิลปิน
ขับไปเออเออเออไม่มาเขาเล่นเมืองทองด้วยนะเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมผมนะปอน
อ๋อศิลปินศิลปิน ใช่ใช่ อ๋อแล้วพี่ได้ได้คุย
ไม่แล้วมึงอวดอันนี้
คุยคุย
คุย
มึงอวดแล้วมึงอวดเลย
คุยผมเป็นล่ามให้เขาด้วย
คุย
เฮ้ย
อ๋อเป็นยังไงพี่ใช้โซ่ใช้แส้
ใช่ ใช้โซ่ว่าล่ามไว้ไม่งั้นออกไปเที่ยวอะไรครับเนี่ยคือไม่ไม่คือเขาพูดเร็วมากเขาเป็น
เอา
Scouser คือผม
อืม
พวกอังกฤษ
คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาพูด
สำเนียงเขา
แท้ๆ
เขาไม่เปิดปากเลยครับ
บิชิตอะไรนะ
distance field
ไม่ชื่อ
เออ
ว่าแต่ว่า
เออมีข้อก็อะไรเงี้ย
โอเคไม่เด็นั่นแหละพี่ก็อยากเจอเขามากวันนี้
ครับ
เดี๋ยวเขาผมไม่อยากเจอ
แล้วเดี๋ยววันนี้จะได้ลงเตะบอลด้วยโอ้นี่วันนี้สภาพ
อ่าอ่า ลงลงลงเดี๋ยวเราเช็คความฟิต
แล้วอันนี้ อันนี้ชุดชุดมัสคอตอยู่ไหนฮะเอารองเท้ามัสคอตมาใส่แล้ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใส่ทีหลังเอามาใส่เชียร์แฮ่อะไรครับเนี่ย
ในในใน list เขามีบอกว่ามีบอกว่ามีจุดโทษด้วยห้าอ่าทีมละห้าห้าคน
อ่าใช่ตอนจบ คือพูดง่ายๆว่าในเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวมีจุดโทษอีก
อ่า
อ่า
จะจบเท่าไหร่ไม่เป็นไร
ยังไงก็
เดี๋ยวโค้ชเราจะไปยิงวันนี้
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวถามผมยังผม
ผู้เล่น
ทำแล้วเท้าเท้าขวายิงได้เท้าซ้ายไม่เป็นไร
ยังเดินไม่สะดวกเลย เออ เอาแค่วางยิงเฉยๆแปร
เออเขาเล่นเน้นทางอ่า
แปรคมคม
เราคุยกับผู้ชายไปแล้วนะฮะ แต่ว่าจริงๆผู้หญิงที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลผู้หญิงที่ชอบฟุตบอลเนี่ยก็มีซึ่งวันนี้มางานด้วยนะฮะ เป็นสาวสวยด้วย น้องซันนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายสบายสวัสดีครับ เอามาคุยหน่อยนะคุยหน่อย
อ่ะคุยกัน
ซันนี่ครับ
ค่ะ
คุณเชียร์ลิเวอร์พูลมา กี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่จำความได้ค่ะ เกิดมาก็
คุณโกหกนะ ครับ
You'll Never Walk Alone
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
เออ
จริงเหรอ
<laughs>
เชียร์มากี่ปี
เชียร์มาจริงๆ เริ่มเชียร์ประมาณห้าขวบ พร้อมคุณลุงแต่ตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ
โอ้โห อืมแต่ก็เป็นแบบ เด็กผู้หญิงที่ชอบเล่นกีฬา
ใช่ ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วค่ะ
เตะฟุตบอลใช่ไหม ชอบนักเตะคนไหนในลิเวอร์พูลที่สุดที่เลือกเจอราร์ด
เจอราร์ดค่ะ เจอราร์ด
เจอราร์ดนี่ก็จริงๆผมว่าสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่ะ
รุ่นใหม่ๆก็จะชอบเจอราร์ดส่วนสบายนี่อันนี้ก็เป็น
อันนี้รุ่นเก่าหน่อย
ระดับมิสมิสมิสแกรนด์ยูนิเวอร์สของประเทศไทย ใครที่อยากจะเห็นสบายใน เรือนร่างศิลปะ <laughs> เข้าไปดูในอินสตาแกรมได้เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ด้านล่าง
เรียนล่างศิลปะด้วย
ทุกวันนี้ไม่มีใครตามหนูเพราะฟุตบอลแล้วบอกเลย
ทำไมอ่ะก็คุณคุณเขาจะเปลี่ยนสายเห็นไหมเขาเซ็กซี่เขาอะไรอย่างงี้เออ
เขาไปสายเซ็กซี่แล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เชียร์ลิเวอร์พูลมานานยังล่ะ
นานแล้วค่ะ
กี่ปีละ
ตั้งแต่เกิดเลยพี่
เหมือนกันเลย
ไปไปคุยตรงนู้น
เกิดมาไม่ร้องแวะแวะนะ
เฮ้ย เออ
ร้องอะไรอ่ะ
You never walk
Never walk alone
อ๋อ
alone
อ้าวชอบนักเตะคนไหนของลิเวอร์พูลที่สุด
ที่สุดเหรอ จริงๆ ตอนเด็กชอบเจอราร์ดตอนนี้ชอบเฟอร์มิโน
อ๋อ
แต่เขาออกไปละ
เออชอบเฟมิโน่เหมือนกัน
เออชอบใครเขาออกหมดเลยอะ
เอองั้นก็ควรจะรู้ตัวเลย <laughs> เออแล้ววันนี้เดิร์กเขามาเคยเจอเดิร์กเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยซันนี่ก็ไม่เคยเจอ
ไม่เคย
ซันนี่ไปดูบอลที่อังกฤษดูลิเวอร์พูลมาแล้ว
ไป ดูแล้ว
ตอนนั้นได้ดูเดิร์กเขาไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูซันนี่ดูตอนปี
ไม่ทัน
สองพันสิบแปด
อ๋อช่วงหลังแล้ว
สองพันสิบเจ็ดหรือสองพันสิบแปดนี่แหละ
อืมสบายเคยไปดูที่แอนฟิลด์ยัง
ยังเลยค่ะพี่ยัง
ยัง หาคนไปไหม
หา
หาคนพาไปไหม
ถูกต้อง
อ่า
<coughs>
อ่ะก็ direct กันไปเลย
ไปคนเดียวมัน
direct กันไปเลยนะฮะกูไม่เกี่ยวก็ direct กันเข้าไป ดีฮาร์ฟดีฮาร์ฟเลยเนี่ยส่งเข้าไป <laughs> อ้าววันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลงเตะฟุตบอลด้วยลงด้วยไหม
อ่ะยังไม่แน่ ให้น้องสาวลงก่อนวันนี้
อ่าเดี๋ยวดู
อืม เราต้องส่งมือดีเราไปก่อน
เดี๋ยวดูลีลาเดี๋ยวดูลีลาซันนี่
เพราะว่า เราเนี่ย อันนี้กองหน้าไง
อ๋อเหรอ
เออหนูกองหลังระดับโลก
กองหลังระดับโลก
เออแต่จริงถ้าใครยังไม่เห็นเขาเล่นนะฮะผมแนะนำให้ไปแอบดูเขาชอบเตะฟุตบอล
ไปแอบดู
เขาชอบเตะฟุตบอล ผู้ชายอ่าไอ้ไม่ใช่นักฟุตบอลผู้ชายไม่ได้นักฟุตบอลคนไหนหล่อๆเขาไล่ไล่ tackle หมดเลยนะ ไม่ธรรมดานะ
บอกเลยว่ากัดไม่ปล่อย
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนสายค่ะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนสาย
เป็นสาย
เขาไม่สายบอลละ
เป็นสายอะไรล่ะ
สายเซ็กซี่
นี่แล้วหนูอะเปลี่ยนสายยัง
ไม่ค่ะ <laughs> สายเดิมไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้
<laughs> เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะตอนนี้เราเราคุยกับเขาเรียกว่าเป็นผู้บรรยายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านฟุตบอลบ้างดีกว่า เพราะว่าคนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าวงการฟุตบอลยังไงใครก็อยากที่จะคุยกับเขา และเขาก็ถือว่าเป็นระดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ อ่ามามามาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว มา
สวัสดีครับคุณแจ็คครับ
พี่แจ๊คครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ตัวเลย ไม่รู้ตัวเลยครับผม
เป็นไงครับวันนี้วันนี้วันนี้เดิร์กเขามา
อ่าใช่
พี่แจ็คเคยเจออดีตนักหรือว่านักเตะลิเวอร์พูลแล้วกัน เอาที่แบบใกล้ชิดแบบเนี้ย
อ่า โห ถ้าเอาใกล้ชิดขนาดเนี้ยยังไม่เคย
แล้วพี่แจ็คพี่แจ็คอ่าเอาจริงๆนักเตะลิเวอร์พูลที่ชอบที่สุด
ถ้าชอบโอ้โหชอบสุดชอบเจอราร์ด ชอบสตีเฟนเจอราร์ดอ่ะแต่เดิร์กเขาก็ถือว่าอยู่ในยุคที่อยู่กับเจอราร์ดเหมือนกันนะ
เป็นนักเตะที่ตอนที่ย้ายมาก็ถือว่าเป็นตัวความหวังสูงสุดของทีมเหมือนกันนะ
ก็จำได้ว่าตอนย้ายมาจากเฟเยนูร์ดเนี่ยเหมือนทำประตูเยอะเป็นดาวซันโวแล้วคิดว่าเฮ้ยมาอยู่ลิเวอร์พูลมันจะต้องเปรี้ยงป้างเพราะตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าพวกดาวซันโวในลีกฮอลแลนด์อ่ะ
ดาวซันโวเออ ป้าบ ดี
มามันจะยิงยิงยิงเหมือนพวกรุดฟันเนอร์ลอยอะไรเงี้ยเออ
ฟานิสลอยฟานิ แล้วแม่งพอมาถึงเล่นปีกขวาเลยเฮีย
โอ้โหไม่ยิงเลย
เฮียโยนเข้าไปได้ด้วย
แต่วิ่งอย่างเดียว
เออขยันขยัน
แล้วได้เรื่องใจได้เรื่องใจได้เรื่องใจ
อ่า ลิเวอร์พูลน่ากลัวไหมปีปีที่จะถึง
โคตรน่ากลัว
แม็คคลิสเตอร์
เพราะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะ
กองกลางไงแม็คคาลิสเตอร์มาไง
แล้วเดี๋ยวมีอีกอีกไหม
อ่ะสมมติถ้าได้แม็กอลิสเตอร์คนเดียวน่ากลัวไหม
ก็ดีขึ้นเยอะ แต่อยากได้กองหลังเพิ่ม อยากได้เซนเตอร์มาสำรอง
เซนเตอร์ไม่พอเหรอ
เซนเตอร์ต้องเอา
อ้าวก็
โคนาเต้
ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ก็
มาติ
หรืออะไร
เผื่อเผื่อไงเผื่อฟันดงฟันไดเราก็ไม่รู้สภาพจะเป็นไงไง
ปอะไรพวกเนี้ย แล้วต้องใครที่ที่คิดว่า
เฮ้ย ถ้าอยากได้จริงนะ อยากได้เปาตอเรส
อ่ะใช่
วันนี้วันนี้ถ้าเจอเดิร์กเขาคำถามที่อยากถามเดิร์กเขามากที่สุดหนึ่งคำถาม
ไม่ใช่ เฮ้ย แต่ว่าถ้าถามเดิร์กเขานะ มันเป็นเขาเรียกว่าคำถามคลาสสิกแหละ ก็ต้องถามว่าแบบ
ชื่อ
เอ้ย สมัยตอนที่คุณเล่น ฟุตบอลเนี่ย นักฟุตบอลลิเวอร์พูลที่คุณซี้สุดคือใครอะไรอย่างเงี้ย เออ moment ที่ประทับใจในการเล่นฟุตบอลของคุณคืออะไรอะไรแบบเนี้ยมันจะได้เป็นสิ่งที่เราแบบเออเราเอาไปต่อยอดเราไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ไง
อืม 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 อ่าอ่า
ไปคุยได้ไงเอ้ยก็คุยคุยกับเดิร์กเขามาอะไรอย่างเงี้ย
เอาทำไมคุยไม่เห็นคุณคุยเรื่อง formation formation ทีมฤดูกาลหน้าเขาเลยอ่ะ
กลัวมันยาว
อ๋อเหรอ
ยาว
อ๋อ
ยาว
แต่ว่ารายการมึงก็ควรเอายาวๆนะ ก็เห็นตัดตัดวนๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวตัดออกด้วยนะ
ถามเป็นมารยาท
เออตัดมายากพี่แจ็ค
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ชื่อเดิร์กไคคอยเขา
ใครใครเขาก็ต้องเดิร์กเขาดิก็ตามที่สื่อพี่ๆเขาเรียกกันมา
สรุปชื่ออะไร ใช่ไหมตอนแรกไปถึงไคเดิร์กคุยเดิร์กอะไรไปหมดเลยนะ
โอ้โหแรกๆมันเป็นมาเดิร์กไค
เออไปหมดเลย
เดิร์กคอย
เดิร์กคุย
เดิร์กคุยอะไรพวกเนี้ยมันมันไปใหญ่เหมือนกันไง
สุดท้ายวันนี้คือเดิร์กเขา
เดิร์กเขา
แต่เห็นเจ้าตัวก็เคยบอกว่าจริงๆก็ได้หลายหลายหลายสำเนียง
อาจจะตามตามแล้วแต่ภาษาของแต่ละพื้นที่อะไรอย่างงี้มั้ง
ภาษา เดี๋ยวนี้เตะบอลด้วย
แต่บอลด้วยครับ
ตำแหน่งที่จะเล่นวันนี้
คงจะประสานถ้าเป็นภาษาฟุตบอลช่วงหลังเขาใช้กันก็คืออยู่ใกล้ๆเดิร์กเขาไว้
จะเล่นตำแหน่งอะไร
ผมจะเขาเรียกว่าคือมันเป็นฟุตบอลสนามเล็ก
โอ้โหย
fix ตำแหน่งไม่ได้
ไม่ก็
ตอบก็ไม่ได้
มึง มึงก็ตอบเขาไปเขาก็ถามสั้นๆว่ามึงเล่นกองหน้ากองกลางกองหลังก็แค่นั้นน่ะ
ก็ถึงบอกไง ไม่ไม่คือฟุตบอลเนี่ยมันต้องหมุนเวียนตำแหน่งเราจะได้อยู่เขาเรียกว่าอยู่ใกล้ๆเดิร์กเขา
เย็ด
อ่ะคุณคุณพูดไม่สุภาพเลยคุณพูด
ผมจะ
อ้าว
ไม่สุภาพเลย
อยู่ใกล้ๆเดิร์กเขา
อ่า
เพื่อจะทำชิ่งกันเพื่อจะมีการหลอกดึงเพราะว่า sense บอลน่าจะทันกัน
คล้ายๆเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลยืนใกล้ๆกับฟาบินโญ่ได้ไหม
อินอินเวิร์ดฟูลแบ็ก
อ่ะถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่ะถูกต้องประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
เอ็นเวิร์ดฟูลแบ็กอะไรประมาณนั้นนะอ๋อเพื่อคอยออกบอล
อ่ะเพื่อช่วยเพื่อประคองเดิร์กเขาเพราะเดิร์กเขาอาจจะดูแล้วอาจจะ
อืม
แก่ไปหน่อย
ไหนคุณลองวิ่งโชว์กล้องดิ ซอยขาวิ่งอ่านี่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 
มันยึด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 
ชอบชอบนะ เราอยู่พี่ยักษ์ดอยแดงนะฮะนี่ถือว่าเป็นกูรูฟุตบอลและแฟนคลับลิเวอร์พูลของแท้นะฮะกี่ปีแล้วพี่ลิเวอร์พูลเนี่ยเชียร์มา
แปดเจ็ดนะฮะ
ฤดูกาลหน้าเนี่ย ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสกลับขึ้นไปในสิ่งที่พวกเขาหวังไว้ได้ไหม
อันนี้ต้องถามก่อนว่าหวังกันตรงไหน
ก็หวังแชมป์ลิเวอร์พูลเนี่ยหวังแชมป์
ถ้าหวังแชมป์เนี่ยผมไม่สามารถพูดได้ขนาดนั้นแต่ว่าถ้ากลับไปอยู่ในพื้นที่มันจุดเดิมก็คือเป็นทีมที่มีโอกาส
หนึ่งในสี่
อย่างนั้นต้องทำให้ได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าต้องหวังนะต้องทำให้ได้เพราะซีซั่นนี้มันคือต่ำ
เละเทะ
ต่อให้ช่วงท้ายมันจะสปริงขึ้นมาชนะเจ็ดนัดรวดอะไรก็ตามแต่มันหลุดเสมอสองนัดสุดท้าย
ครับ
แต่ว่าการหลุดจาก top four ไม่ใช่มาตรฐานของลิเวอร์พูลครับนั่นคือซีซั่นที่ล้มเหลวเพราะฉะนั้นต้องกลับไปที่จุดเดิมให้ได้ก่อนนั่นคือตีไปเลยว่า top four คุณต้องทำให้ได้ไม่ใช่ว่าควรจะหรือ
ครับ
ต้องที่เหลือ
ต้องได้
ที่เหลือคือจะทำได้หรือเปล่านะ
ครับ
อีกหลายปัจจัยเพราะมีหลายทีมน่าสนใจ
วันนี้แม็คคาลิสเตอร์ตัวเดียวพอไหมถ้าจะกลับไป
ยัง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 
ฝากถึงแฟนลิเวอร์พูลพี่ยักษ์ครับปีหน้า
ไม่ต้องคิดอะไรครับกลับมาดูกันต่อเพราะว่าซัมเมอร์นี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อย่างที่ทุกคนบอกนะครับว่าคล็อปเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มันกลับมาแล้วแต่มันจะมันจะเป็นไปตามที่เราที่เราหวังไว้หรือเปล่าเนี่ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่สำคัญเนี่ยผมว่ามันเป็นซัมเมอร์ที่สนุกแค่ตลาดซื้อขายของลิเวอร์พูลเนี่ยปีนี้ก็แบบสนุกแล้วนะก็สนุกแล้วที่เหลือก็ลุยครับ
ครับ ครับ
สู้ให้สุดแล้วกัน
ขอบคุณครับพี่ยักษ์ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับเดอร์เขานะฮะแล้วก็เขาจะให้เลือกอะไรก็ได้ให้เดอร์เขาเซ็นหนึ่งอย่างผมเลือกเป็นสตั๊ดให้เดอร์เขาเซ็นอ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเอามาโชว์แล้วก็ขายครับขายครับใส่ลงเตะใส่ลงเตะแต่ว่าคิดว่ามันไม่น่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะเลอะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูโอ้โหเกมพลิกครับเดอร์เขาเซ็นหัวเลยครับแล้วเดี๋ยวต้องใส่คู่นี้ลงเล่นแต่ไม่เป็นไรอันนี้ข้างซ้ายผมใช้ขวาเดี๋ยวข้างนี้ประคองเพราะเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดเดอร์เขาเดี๋ยวเราจะลงสนามนะฮะแล้วก็มันจะแบ่งเป็นชุด A ชุด B ชุดอะไรอย่างเงี้ยสลับกันไปมีบอลบอลจากพันหน้าเป็นโค้ชมีซันนี่มีพี่บ๊อบมีเจดมีพี่แท่งนะฮะ บาสชนิน บาสชนินอยู่ทีมเรา ส่วนตาอุกิจจะอยู่อีกทีมหนึ่ง เอ่อโอ้ วาวจารุวัฒน์ อยู่ทีมเราด้วย เออมีนิวชัยพล มีพี่หนุ่ย มีปอนพีฮอตนะฮะ มาดูกัน ว่าทีมเราที่มีเดิร์กเขาสลับมาเล่นด้วย ผลงานจะเป็นยังไง ถ้าเดี๋ยวผมจะเล่นตรงไหน แบกทีมไหม รีซอร์ดูไว้ ฮะ วันนี้เดี๋ยวลูกตำนานจะมาไหมต้องรอดูเกษตรกร ติดตามครับ
เป็นไงเดิร์คเค้าเป็นไง
โอ้เล่นแล้วเขาเรียกอะไรนะ บอลแบบ ของจริงอะสัมผัสบอลการเปลี่ยนทิศบอล
ครับผม
เดิร์กเขาเมื่อกี้พอลงไปเล่นนะพอได้ได้สัมผัสพี่บ๊อบด้วยพี่
ครับ
คือเขาจ่ายเขาให้มันเป็น sense หมดเลยนะ
ครับ sense sense ล้วนๆเลยครับ
เออ
sense ล้วนๆเลย คือจริงๆแล้วดูดูคลาสบอลดูพี่ต๊อบเล่นกับพี่บ๊อบเล่นกับเดิร์คเขาเนี่ยดูเนียนตานะ
พูดไปเล่นไป
จริง ๆ พี่บ๊อบก็ให้เดิร์คเขาพี่ พี่ต๊อบเองก็ให้บอลแล้วก็แถมเล่นเซนเตอร์ดักบอลได้ดีด้วย
คือเราลงไปแล้วสองประตู
ใช่ ก็ครึ่งแรกทีมแรกลงไปทำอะไรไม่ได้ พอลงไปปุ๊บยิงได้เลย
จุดเปลี่ยน
บาสชนินแบบยืนแบบโอ้ไม่ชมกูเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่บาสชนิน
บาสเนี่ยบาส
วันนี้พี่
เฮ้ย นี่ถ้าไม่ได้บาสนี่เซฟหลายลูกนะ
เซฟบอลเหรอ
เซฟคาบอะไร
เซฟตังค์
เป็นไงฮะบาสได้เล่นกับเดิร์กเขา
เขาเก่งมากแต่ว่าทีมเราเก่งกว่านะพอทีมเรา
อยากอยากสัมผัสให้เดิร์กเขาไปอยู่ฝั่งนู้นบ้างเนี่ย
เออแล้วก็โดนเละเลยคราวนี้
ไม่ไม่บาสจะได้เซฟลูกยิง
ไม่อุกิจตอนแรก
แต่เมื่อกี้อุกิจโดน
เฮ้ยเซฟเห็นป่ะไม่ หกนาทีแรกอุกิจจะได้ทีมนะ
ครับ อ่า
หกนาทีหลังไม่ได้เลยแก
โชว์ฟอร์มโดนเดิร์กเขาหลอกสามสี่ตลบ
ไอ้ลูกตะคุบตะคุบจบเลย
ครับผม มันมีที่ไปป่วนอยู่ด้วยไง ตอนนั้นอ่ะ
เออเขาเขากลัว
จังหวะนั้น
สร้างเกม
ระแวง
เขากลัว
จากสร้างเกมจากข้างหลังไป
นี่
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
พี่ต๊อบ
เป็นแบบบาร์เซโลนาใช่ใช่ใช่ครึ่งหลังกูไม่เล่นแล้วนะเพราะว่า
ครับผม
มันไม่คุ้มละ
ไม่ไม่ต้องเจอเดิร์กเขาหยุดเดิร์กเขาหน่อย ต้องไปหยุดเดิร์กเขาหน่อยครึ่งหลัง
ไม่ไม่ต้องบอกว่าแค่พี่คนเดียวก็หยุดได้แล้ว
ครับครับใช่เชื่อเชื่อ
คนอะไรชมตัวเองอยู่ได้
อ่าเดี๋ยวชนินนี่น่าจะได้ออกแรงเซฟเดิร์กเขาแล้ว
อ่า
ใช่
อยู่อยู่ฝั่งเดียวกันอีกไหมพี่
ครึ่งหลังเนี่ย
อยู่เราเราอยู่ฝั่งเดียวกัน
แต่ แต่ตัวใหญ่เกะกะได้ดีมากเลยข้างหลังโอ้โหสุดยอดดี
อ้าวอ๋อไม่ได้ทางบอลดี เกะกะดี
บังดีเอา
มันเป็น
ใช้คำว่าเกะกะ
มาติดตลอด
ภาษาบอล
ดี
อ๋อสามบอล
น้องภาษาบอลน้อง
อ๋อโอเคโอเคภาษาบอล
เกะกะเอ้ยอะไรอย่างงี้ได้หมดน้อง
ครับครับโอเค
น้องอย่าท้ายมันลบ
<laughs>
เดี๋ยวไปดูครึ่งหลังกันต่อครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ นำในเวลา สองศูนย์ เออแพ้ครับรีซอร์ดูไว้รีซอร์ดูไว้รีซอร์ดูไว้ยิงจุดโทษแพ้เลยครับ ทีมผม แต่ก็ถือว่าสนุกมากนะฮะวันนี้ ได้เล่นเดอะเดิร์กเขาได้สัมผัสกับ legend ของลิเวอร์พูลนะฮะเป็นอะไรที่สุดยอดมากขอบคุณอาริฟุตบอลขอบคุณ Adidas ด้วยนะฮะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีโอกาสเราจะมาร่วมสนุกกันแบบนี้อีกวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามฝากกด subscribe กันไปด้วยนะฮะสวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ธนโชติดีไซน์ ลงตัวทุกการตกแต่ง ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน เพื่อบ้านที่สวยงามของพวกคุณ ต้องทีมงานธนโชติบิวอินดีไซน์เลยครับ รับประกันงาน หนึ่ง ปีเต็ม